สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับในเวลาห้าโมงเย็นนะครับ วันนี้นะครับจะมาเจอในเรื่องของพริกนะครับเพื่อนๆ พริกที่โดนพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟ ไรแดง มาบุกทำลาย ในในพริกของเรานะครับวันนี้ฮีโร่มีหลายวิธีนะครับจะมาให้ดู แต่อันดับแรกจะให้ดูตัวนี้ก่อนเลยนี่จะให้ดู พริกที่โดนไรแดงบุกนะครับจะเป็นอย่างนี้ลักษณะใบ ไรแดงไรขาวบุกนะครับ ลักษณะใบเขาจะงุ้มลงอย่างนี้นะ เห็นไหม แต่ถ้าแกะมาดู อืม หนึ่ง ถ้าแกะไปดู จะไม่มีอะไรเลย เห็นไหม ใบจะโล่งสะอาดเลย แต่นี่คือปัญหาของพวกไรนะครับ ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามองไม่เห็น แต่ที่จริงเขามีตัวนะ ถ้าจะซูมดูจะเห็นตัวหรือเปล่า ไม่เห็น เขาจะมีตัวเล็กมากนะครับ เนี่ย ส่วนพวกเพลี้ยไฟจะเป็นประเภทนี้นะครับ นี่จะให้ดู นี่ นี่จะเป็นเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟ ถ้าเขาลง ใบของพืชเราจะหงายขึ้นนะเพื่อนนะ จะหงายขึ้นอย่างนี้นะนะครับแล้วก็ บริเวณขอบใบจะมีรอยไหม้แบบนี้ นี่แหละแถวที่เรียกว่าเพลี้ยไฟ นะครับ มานะครับวันนี้ฮีโร่จะพาเพื่อนมาทำวิธีการกำจัด แล้วก็ป้องกันในตัวด้วยนะครับเกี่ยวกับพวกนี้ง่ายๆวิธีง่ายๆนะครับสามารถใช้อุปกรณ์ในครัวเรือนของเราทำได้เลยไปไปดูกันและอุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะต้องมี ประมาณนี้ครับ นี่ พริกนะครับพริกป่นตัวนี้เป็น กระเทียมนะครับ กระเทียมคือกำมะถันนะครับ ตัวต่อไปจะเป็น น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูจะเป็นตัวในการตัดวงจร ของการนำอาหารไปเลี้ยงของตัวเพลี้ยเนาะแล้วก็สไลด์จะเป็นตัวเคลือบนะครับเคลือบตัวเพลี้ยไว้นะครับมามาเริ่มกันเลย เพื่อนๆต้องต้องบอกนะว่าใช้อัตราส่วนในการผสมนะครับต่ออัตราส่วนน้ำหนึ่งลิตรนะ มา ใช้ พริกป่นนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ตัวต่อไปนะครับ เพื่อนๆไปเอากระเทียมมา สี่ห้ากลีบนะครับมาตำไว้ ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันแหละนะครับ เห็นไหมเพราะว่ามันเป็นก้อนไง ก็จะเท่ากันหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไป แบบนี้นะ นำ น้ำส้มสายชูนะครับ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน นี่นะ ต่อไปนะครับนำสไลด์ สไลด์จะเป็นตัวเคลือบ ของพวกเพลี้ยพวกนี้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องลำบากฉีดหลายรอบ สไลด์ใช้นิดเดียว ประมาณนี้นะครับ ทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ผสมกับน้ำอัตราส่วนหนึ่งลิตรนะครับ ถ้าใครมีเวลานะครับนำตัวนี้ไปหมักไว้สามารถใช้ได้ดีมากเหมือนกัน แต่ถ้าใครไม่มีเวลาทำแบบฮีโร่เลยนะครับเติมเตรียมน้ำมาหนึ่งลิตร แบบนี้ ต่อไปก็หาอุปกรณ์มากรอง ฮีโร่ใช้ผ้าขาวบาง นะครับพับหนาๆนิดนึง มากรอง เทไปเลย สูตรนี้แรงมากนะครับทั้งป้องกัน ป้องกันกำจัดทำลายนะครับ ผมใช้เป็นขวดสเปรย์ฟอกกี้เนาะขนาดหนึ่งลิตรเหมือนกัน เพราะว่าสูตรนี้มันแรงนะครับ ทำครั้งเดียว รับรองเลยว่าฉีดไปนะครับมีผลเห็น ทันตาทันทีนะครับ แบบนี้นะครับ ไปต่อไปเราไปนำไปฉีดพ่นกัน สำหรับช่วงเวลาในการฉีดพ่นนะครับช่วงควรจะฉีดพ่นในช่วงเช้านะเพื่อนนะ แบบนี้นะถ้าต้นเล็กนะ นี่ แล้วพลิกใบ พลิกใบเข้ามาฉีดเลย แบบนี้นะครับไม่เหลือนะครับ ต้นนี้ก็กำลังโดนเนี่ย ต้องฉีดก่อน นี่ แบบนี้เลยนะครับฉีดคุมไว้ก่อนเลยนะครับทั้งคุมกำจัดป้องกันอยู่ในสูตรเดียวเลยนะ นี่แบบนี้ฉีดไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับต้นที่ฮีโร่ฉีด ทำการฉีดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉีดวันเดียวเองนะ ฉีดวันเดียวแล้วเห็นผลดีมากๆเลยไปไปดูกัน นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ชุดเดียวกันนะครับ ฉีดวันเดียวเอง ปรากฏว่าไม่มีนะครับไม่มี ไม่มีอาการของเอ่อเอ่อใบ ใบงอขึ้นใบงุ้มลงนะครับ นี่เห็นไหม ยอดก็สมบูรณ์ด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายสวัสดีครับ